แผนหมั้นสัญญารักตอนที่ 95 บันวารีบอกชาดารีว่าเขากลัวอำนาจบางอย่างจะหวนกลับมาเพราะชาดารีฆ่านักบวชตายไปแล้วชาดารีบอกจะไม่มีใครหรือพลังอำนาจใดที่จะทำร้ายเขาได้บันวารีถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าโมหินีรู้ว่าชาดารีเคยทำอะไรกับเหล่าผู้หญิงสาวในห้องนั้นชาดารีบอกโมหินีจะไม่มีวันพบหลักฐานอะไรเลยและเธอจะต้องตายฝ่ายโมหินีที่ซ่อนตัวอยู่ในห้องรู้สึกกลัวไม่เห็นขวดโหลดองศพเด็กทารกอยู่ในตู้เธอได้ยินเสียงเด็กร้องจึงรู้สึกกลัวและพบอุปกรณ์ทำแท้งเธอสงสัยว่าเคยเกิดอะไรขึ้นในห้องนี้ทันใดนั้นศิวลึงที่อยู่ในห้องก็เปล่งแสงโมหินีรู้สึกแปลกใจและไม่เข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นตำรวจนายหนึ่งถูกมนต์สะกดบางอย่างจึงปล่อยตัวฮาปูนออกจากคุกบอกให้ฮาปูนรีบไปช่วยโมหินีเพราะเธออยู่ในบ้านของชาดารีโมหินีตกใจเมื่อเห็นศิวลึงกลิ้งมาหาเธอเธอเป็นลมหมดสติไปชาดารีไม่พอใจเมื่อได้รู้ว่าฮาปูนออกมาจากคุกบอกให้บันดารีอย่าปล่อยให้ฮาปูนเข้ามาในบ้านวิชายันฟื้นได้สติบอกชามรีว่าโมหินีกำลังตกอยู่ในอันตรายฝ่ายโมหินีฟื้นได้สติเห็นแตงโมอยู่ตรงหน้าจึงได้กินเข้าไปฮาปูนมาที่บ้านของชาดารีถามชาดารีว่าโมหินีอยู่ที่ไหนแผนหมั้นสัญญารักตอนที่ 96 โมหินีกรีดร้องบอกว่าชาดารีจะต้องได้รับผลกรรมของตัวเองฮาปูนได้ยินเสียงเธอจึงรีบเข้ามาในบ้านในขณะที่ชาดารีหมดสติไปฮาปูนพังประตูเข้ามาในห้องเห็นโมหินีนอนหมดสติอยู่จึงได้พาเธอออกมาวันต่อมาฮาปูนพาโมหินีกลับมาที่บ้านของเขาทำให้ปูนมาตีโล่งใจโมหินีนึกถึงตอนที่ฮาปูนพาเธอไปส่งที่สถานีรถไฟและบอกเลิกกับเธอวิชายันบอกให้โมหินีกลับไปกับเขาเพราะที่นี่ไม่ใช่บ้านของเธออีกต่อไปโมหินีบอกวิชายันว่าเธอตัดสินใจแล้วว่าเธอจะอยู่ที่นี่เพราะเธอมีงานที่จะทำอีกหลายอย่างที่จะต้องทำในหมู่บ้านนี้ชาดารีเข้ามาในห้องที่เคยถูกล็อกปิดตายสงสัยว่าแตงโมเข้ามาอยู่ในห้องนี้ได้อย่างไรต่อมาโมหินีมีอาการอาเจียนชามรีขอให้เธอกลับไปกับพวกเขาเพราะจะไม่มีใครดูแลเธอที่นี่โมหินีก็ยืนยันว่าเธอสบายดีและบอกให้ทุกคนไม่ต้องกังวลวิชายันกับชามรีบอกโมหินีว่าพวกเขาไม่เชื่อใจฮาปูน คืนนั้นเทวีองค์หนึ่งเสด็จมาหาโมหินีในขณะที่โมหินีนอนหลับอยู่บอกว่าเธอได้เลือกโมหินีให้เป็นคนที่จะช่วยผู้หญิงทุกคนในหมู่บ้านนี้ชาดารีคิดว่าเขาจะไม่ปล่อยให้มีเด็กผู้หญิงถือกำเนิดในหมู่บ้านนี้และเขาจะกำจัดโมหินีด้วยเช่นกันแผนหมั้นสัญญารักตอนที่ 97 ชาดารีขู่ให้ชารินีวางยาพิษเพื่อฆ่าโมหินี ชาดารีขู่ให้ชารินีวางยาพิษเพื่อฆ่าโมหินี ชารินีกลับมาที่บ้านผสมยาพิษลงในน้ำมะนาวเพื่อจะให้โมหินีดื่ม ชาดารีส่งข้อความเตือนชารินีว่าถ้าเธอไม่ทำตามที่เขาบอกเขาจะประกาศให้ทุกคนรู้ว่าเธอเคยท้องกับซันโจตคนรักเก่าของเธอก่อนที่เธอจะแต่งงานกับซานโตและซานโตนั้นพิการก็เพราะเธอต่อมาโมหินีดื่มน้ำมะนาวที่ชารินีเอามาให้และนอนหลับไปชารินีตกใจเมื่อพบว่าโมหินียังไม่ตายกำลังจะใช้หมอนปิดหน้าโมหินีแต่ก็มีอะไรบางอย่างบังคับให้เธอตบหน้าตัวเองเธอจึงรู้สึกกลัวและออกไปจากห้องของโมหินีทุกคนได้ยินเสียงร้องของชารินีก็สงสัยว่าเธอเป็นอะไรชารินีเห็นโมหินีออกมาจากห้องก็ตกใจทันใดนั้นโมหินีมีอาการเจ็บท้องและหมดสติไปหมอมาตรวจบอกทุกคนว่าโมหินีตั้งครรภ์อยู่โมหินีกับชารินีตกใจในขณะที่ภูลมาตีดีใจบอกหาปูนว่าเด็กคนนี้จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นโมหินีคิดว่าหมออาจจะตรวจผิดพลาดจึงใช้อุปกรณ์การตรวจการตั้งครรภ์ตกใจเมื่อพบว่าเธอนั้นท้องจริงๆเธอคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะเธอกับฮาปูนไม่เคยมีอะไรกันจากนั้นเธอลองตรวจเลือดแต่ผลก็ยังยืนยันว่าเธอท้องจริงๆฮาปูนก็รู้สึกสับสนเช่นกันแผนหมั้นสัญญารักตอนที่ 98 พูนมาตีสงสัยว่าทำไมทั้งสองถึงดูวิตกกังวลทั้งที่ทั้งสองกำลังจะมีลูกด้วยกันโมหินีบอกพูนมาตีว่าเธอไม่เคยมีอะไรกับฮาปูนดังนั้นเธอจึงไม่ควรจะตั้งท้องชารินีบอกพูนมาตีว่าโมหินีอาจจะท้องกับผู้ชายคนอื่นแต่พูนมาตีบอกเธอเชื่อใจโมหินีฮาปูนถามโมหินีว่ามีใครแตะต้องเธอตอนที่เธอหมดสติอยู่ที่บ้านของชาดารีหรือไม่โมหินีบอกคนเราไม่สามารถจะตั้งท้องได้ภายใน1วันจากนั้นโมหินีตกใจมากเมื่อผลการตรวจระบุว่าเธอตั้งท้องได้1เดือนแล้วชารินีเล่าเรื่องที่โมหินีท้องให้ชาดารีฟัง 2 วันต่อมาเทวีมหาโมหินีบอกให้โมหินีอย่าสิ้นหวังในช่วงเวลาที่เลวร้ายฮาปูนบอกโมหินีว่าทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยและเขาจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอวันต่อมาโมหินีมาทำอัลตราซาวด์แต่หมอไม่พบเด็กในท้องเทวีมหาโมหินีบอกว่าโมหินีจะนำแสงสว่างมาสู่โลกใบนี้หมอบอกฮาปูนกับพูนมาตีว่าเธอรู้สึกสับสนเพราะผลตรวจระบุว่าโมหินีตั้งท้องได้3 เดือนแล้วชารินีบอกชาดารีว่าโมหินีท้อง3 เดือนภายใน3 วันชาดารีบอกให้ชารินีประกาศเรื่องนี้ให้ชาวบ้านรู้ต่อมาโมหินีอยู่ที่ตลาดและถูกลูกน้องของชาดารีสาดน้ำมันใส่แผนหมั้นสัญญารักตอนที่ 99 ลูกน้องของชาดารีจุดไฟเผาโมหินีแต่มีเกราะป้องกันเธอเอาไว้ฮาปูนจะเข้าไปช่วยแต่ชาวบ้านห้ามเขาไว้โมหินีสงสัยว่าทำไมเธอถึงไม่ถูกไฟไหม้จากนั้นเธอก้าวเดินออกมาจากกองไฟโดยไม่เป็นอะไรทำให้ทุกคนตกใจคืนนั้นชาดารีพูดยุแย่ชาวบ้านว่าพวกเขาจะต้องฆ่าโมหินีก่อนที่เธอจะฆ่าทุกคนเพราะเธอมีพลังชั่วร้ายสิงสู่อยู่ในครรภ์ชาวบ้านเห็นด้วยกับชาดารีและถือครบเพลิงไปที่บ้านของฮาปูนครอบครัวฮาปูนวิตกกังวลเมื่อชาวบ้านพยายามที่จะพังประตูเข้ามาชารินีบอกครอบครัวว่าพวกเขาควรจะส่งตัวโมหินีให้พวกชาวบ้านฮาปูนกับซานโตช่วยกันยันประตูเอาไว้แต่ชาวบ้านพังประตูได้สำเร็จพูนมาตีห้ามใครแต่ต้องโมหินีแต่เธอก็ถูกชาวบ้านจับขังเอาไว้ในห้องกับชารินีราคินีบอกให้โมหินีไปกับพวกเขาไม่อย่างนั้นพวกเขาจะทำร้ายฮาปูนโมหินียอมเดินออกไปจากบ้านชาดารีมาหาโมหินีพร้อมกับก้อนหินฮาปูนกับพูนมาตีบอกให้ชาดารีอย่าได้แต่ต้องโมหินีชาดารีขว้างก้อนหินใส่โมหินีแต่ก็มีเกราะป้องกันเธอเอาไว้ทำให้ก้อนหินสะท้อนใส่ชาวบ้านที่ขว้างก้อนหินใส่เธอฮาปูนรีบพาโมหินีขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปแผนหมั้นสัญญารักตอนที่100วันต่อมาฮาปูนกับโมหินีมาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งขอซ่อนตัวอยู่ในบ้านของสามีภรรยาคู่หนึ่งโดยแลกกับเครื่องประดับของโมหินีโมหินีดื่มนมหมดแก้วทำให้ฮาปูนรู้สึกแปลกใจโมหินีบอกเขาว่ามันแปลกเพราะผลตรวจระบุว่าเธอท้องเมื่อ5 วันที่แล้วแต่ตอนนี้เธอดูเหมือนท้องได้5 เดือนฮาปูนปลอบว่าเขาจะอยู่กับเธอเสมอ เทวีมหาโมหินีบอกว่าโมหินีได้รับพลังเพื่อจะช่วยผู้หญิงในหมู่บ้าน3 วันต่อมาชาดารีขู่ให้ซานโตโกหกฮาปูนว่าพูนมาตีไม่สบายและให้เขารีบกลับมาซานโตก็ยอมทำตามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ชาดารีบอกชาวบ้านว่าคนที่จับตัวฮาปูนกับโมหินีมาให้เขาจะได้รับเงินรางวัล8 วันต่อมาเทวีมหาโมหินีบอกว่าเธอจะต้องปกป้องพวกผู้หญิงสามีภรรยาที่ให้ฮาปูนกับโมหินีพักอาศัยโทรบอกชาดารีว่าฮาปูนกับโมหินีอยู่ที่บ้านของพวกเขาแต่ฮาปูนกับโมหินีรู้ทันคืนนั้นลูกน้องชาดารีออกตามหาฮาปูนกับโมหินีฮาปูนถูกทำร้ายเผลอปล่อยโมหินีตกจากเนินเขาลูกน้องของชาดารีได้ยินเสียงสิงโตจึงได้พากันหนีไปโมหินีคลอดลูกตกใจเมื่อพบว่าเธอได้ให้กำเนิดแตงโมจากนั้นเธอก็หมดสติไป